และคลิปนี้เราก็มาอยู่กับศึกดวลตัว bug กันอีกเช่นเคยนะครับผมและทั้งคู่ก็ต่างเป็นตัว bug ของเซิร์ฟ 484 และ 487 นะครับผมโดยฝั่งเรามีพลังลบถึง 308 ล้านนะครับผมแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีพลังลบแค่ 200 ล้านเท่านั้นเองนะครับผมจะดูเดือดแค่ไหนครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันพร้อมๆกันเลยครับ และความเร็วเกลวินของฝั่งเราเนี่ยเร็วกว่าฝั่งตรงข้ามอีกนะครับผมสังเกตจากแถบด้านล่างนะครับผมและเปิดมานี่มี 12 พลังงานเลยนะครับผม และเปิดมาด้วยอะตอมิกของทางฝั่งเราปาดเข้าไป 121 ล้านครับผม ฝาก damage ไปแน่นๆเลยนะครับและฝั่งเขาก็สวนกลับมาที่ 37 ล้านครับผมยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของฝั่งเราเลยนะครับและเกลวินของฝั่งเราเนี่ยก็ได้เปิดต่อนะครับผมด้วยความเร็วอันมหาศาลเตะเข้าไปที่ข้างบนครับผม stun ไปที่คิง UR และคิงของฝั่งเราก็ได้ buff เพิ่มเลือดให้กับทีมทั้งทีมเลยนะครับผมพร้อมกับเม็ด gem ด้วยนะครับและส่งกระบองเหล็กฟาดกระหน่ำขึ้นไปที่ เมลซากาดฝากไปที่ 513 ล้านครับผมโคตรจะแรงเลยนะครับแล้วก็อะตอมิกคริสซึมมาจังหวะนี้ 162 ล้านครับผม ทางด้านของเฮลไฟเฟรมฝั่งตรงข้ามนี่ติดโล่อมตะแล้วนะครับผมและหวดต่อสำหรับกระบองเหล็กหวดไปที่โบลอสบึ้มเข้ามา 87 ล้านครับผมตอนนี้ติดโล่ไปถึง 3 คนแล้วนะครับผมโล่อมตะนะครับผมแล้วก็อะตอมิกคริสซึมมา 71 ล้านครับผมและวิชาดาบของฝั่งเขาก็เลยสวนกลับมา damage อยู่ที่ 26 ล้านครับผมเป็นการไล่โจมตีนะครับ และเกลวินฝั่งตรงข้ามนี่บอกเลยว่าขอสวนหน้าไปหนึ่งที เตะยอดหน้าแล้วเหวี่ยงลงมา 11 ล้านครับผม stun ไปที่คิงของฝั่งเรานะครับและทำให้คิงฝั่งตรงข้ามนี่ได้ ulti ได้ไล่ ulti มา buff เลือด buff gem ให้กับทีมของเขานะครับผมพร้อมกับ buff กระหน่ำสีแดงผมเคี้ยวเพลิงจากเฮลไฟเฟรมของเขาเผามาตรงนี้ 54 ล้าน damage ครับผมติดเผาไหม้ไปถึง 3 ตัวนะครับวิชาดาบแสงดาวจากอะตอมิกคริสซึมมาปาดมาตรงนี้โอ้โห146 ล้านครับผม บอกเลยว่า damage นี่ดุดันทั้งคู่เลยนะครับ คิงของเขาได้ buff อีกแล้วจากการไล่โจมตีนะครับผม แล้วทุบดินแตกสลายจากเมลซากาดของเราได้ทุบไป 4 ตัวข้างหน้าตรงนี้ 46 ล้าน damage ครับผมติดบทขยี้ไปแน่นๆเลยนะครับและส่งคิงของเราไปไล่โจมตีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม buff เลือดมาตรงนี้และปล่อยให้กระบองเหล็กได้ฟาดต่อ ฟาดมาตรงนี้ที่เมลซากาดและลงมา 293 ล้าน damage ครับผมบอกเลยว่า damage นี่แน่นๆจัด อะตอมิกคริสซึมมาตรงนี้ 165 ล้านครับผมหูตัวโคตรแบกนะครับผมสำหรับอะตอมิกของฝั่งเรานะครับและปืนใหญ่คำรามจากโบลอส ฉีดฝั่งตรงข้ามไปอาวุธเฉพาะ 3 ดาวฉีดโอ้โห275 ล้าน damage ครับผมบอกเลยว่า damage นี่แน่นทุกตัวเลยนะผมสำหรับตัว bug ของฝั่งเราครับผม เมลซากาดเขาทุบมาตรงนี้51ล้าน damage ครับผมส่งคิงของเขาไล่โจมตีมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม passive ขั้น2จะไล่โจมตี2ครั้งนะครับ และอะตอมิกของเขาก็ได้วิชาดาบแสงดาวอะตอมิกคริสซึมใส่ฝั่งเรามาตรงนี้71ล้าน damage ครับผมติดบทขยี้ไปถึง6ตัวเลยนะครับผมคิงของฝั่งเราเนี่ยยังคงติด stun อยู่นะครับผมและอะตอมิกคริสซึมของฝั่งเราได้สวนกลับไป4 target 160ล้านครับผมบอกเลยว่า damage ของฝั่งเรานี่หนักแน่นกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ และฝั่งเขาก็ได้ปาดคืนมาโอ้โห6 target แต่ล่อไปถึง150ล้านเลยนะผมแล้วก็มีระเบิดอีก120ล้านครับผมคิงของฝั่งเขานี่ได้ ulti เพิ่มมาอีกครั้งนึงผมบอกเลยว่าเมลซากาดของฝั่งเขานี่ยืนแบบว่าแทงจ๋าๆเลยนะผมแต่ว่ากระบองเหล็กของเราได้หวดมา73ล้าน damage ครับผมแต่ว่ายังคงติด passive อมตะของเมลซากาดอยู่นะผมมาต่อที่ turn ที่2ตรงนี้ อะตอมิกคิสซึมมา89ล้าน damage ครับผมเปิดสนามมาแล้วฝั่งเขาก็ได้เปิดต่อมาตรงนี้6ตัว6 target 69ล้าน damage ครับผม666ครับผมเลขเมื่อกี้ และลูกเตะทอร์นาโดของฝั่งเราได้ stun ไปที่เมลซากาดของฝั่งตรงข้ามครับผมแต่ว่ายังคงติด passive อมตะไม่ย่อท้ออยู่นะครับและส่งคิงของเราไปไล่โจมตีครับผมไล่โจมตีมาเพิ่มเลือดเพิ่มเม็ดเกมให้กับทีมพร้อมกับ buff กระหน่ำสีแดง และฟาดมาจากกระบองเหล็กไปที่ เมลซากาดยังไม่ขึ้น damage ผมเพราะว่าติดอมตะนะบอกเลยว่าเมลซากาดนี่ยืนนานๆเลยนะครับผมและอะตอมิกปาดมาตรงนี้โอ้โห106ล้านครับผมระดับตัว bug นะครับฟาดกระหน่ำจากกระบองเหล็ก ยังคงติดเมลซากาดอยู่นะผมบอกเลยว่ายืนเนี่ยนานจัด แทงจัดเลยนะครับผมสำหรับเมลซากาดนะแต่อะตอมิกผมปาดทั้งทีม41ล้านเอ้ย47ล้าน damage ครับผม คิงของเขานี่ได้ไล่โจมตีกลับมาบ้างนะครับผม แล้ววิชาดาบแสงดาวอะตอมิกคริสซึมจากฝั่งตรงข้ามมาบอกเลยว่าขอสวนหน่อย36ล้าน damage แต่ตัวเองติดโลอมตะไปแล้วพร้อมกับคิง UR ของฝั่งเขานะผม เมลซากาดของเราได้ทุบหน้าไป1ที11ล้าน damage ครับผมโบลอสของเราได้ฉีดแล้วจังหวะนี้ปืนใหญ่คำรามถล่มดาว บอกเลยว่า damage แบบแน่นๆ58ล้าน damage ครับผม อะตอมิกของฝั่งเขานี่หล่นเป็นที่เรียบร้อยลงไปจูบดินนะครับผมแต่อะตอมิกของฝั่งเรายังคงได้ปาดอยู่ครับผม2 target 31ล้าน damage เลยนะครับผม และเสียงแห่งความหวังจากคิงของเรานะครับผม ได้เปิด ulti มาเพิ่ม buff กระหน่ำสีแดงเพิ่มกับเม็ด gem ให้กับแถวหน้าเสียงแห่งความหวังของเขาก็ได้ buff มาคืนครับผม เมลซากาดกลับมาเลือดเต็มเป็นที่เรียบร้อยและมาแล้วกระบองเหล็กลูกพ่อฟาดกระหน่ำมาที่เมลซากาดหวดลงมาตรงนี้โอ้โห8ล้าน damage เองนะผมสงสัยจะโดนลด damage นะครับสำหรับกระบองเหล็กนะแต่ว่าอะตอมิกนี่ตัวแบกปาดทั้งทีมฟาดมาตรงนี้62ล้าน damage ครับผม เมลซากาดยังยืนอยู่นะผมลูกเตะทอร์นาโด stun ไปสิครับ ก็ stun ไปดีครับ บอกเลยว่ายืนมึนยาวๆพร้อมกับบทขยี้สำหรับเมลซากาดคิงเราไล่โจมตีมาพร้อมกับส่งเพื่อนพ้องมาอีก2คนนะครับผมก็คือกระบองเหล็กและอะตอมิกนะครับกระบองเหล็กหวดมาที่คิงครับผม หวดลงมาตรงนี้33ล้าน damage และหล่นไปที่เรียบร้อยสำหรับคิงของเขาวิชาดาบแสงดาวอะตอมิกคริซึมปาดมาตรงนี้บอกเลยว่าไม่มีใครช่วยเหลือเองแล้วเมลซากาดปาดกระหน่ำมาบอกเลยว่าโดนลุมถึงอย่างแน่นอนนะครับยืนคนเดียวเหงาเหงา วิชาดาบแสงดาวปาดมาตรงนี้เมลซากาด ยังคงยืนมืนอยู่นะผม passive นี่บอกเลยว่าอยู่นานจริงๆสำหรับเมลซากาด และฟาดมาตรงนี้ติดบทขยี้ซ้ำไปอีกระเบิดบทขยี้ไปอีก ปืนใหญ่คำรามถล่มดาวอีกบอกเลยว่ายังไงก็ไม่รอดนะผมสำหรับเมลซากาดนะครับผม แต่บอกเลยว่า passive นี่ยืนนานจริงๆนะผมไม่รู้ว่ากี่ turn นะแต่บอกเลยว่าแม่งยืนนานจริงๆนะผมน่าจะ5 turn นะ คิงเราได้ buff มา buff รัวๆครับผมเพิ่มเลือดเพิ่มเม็ด gem มา buff มาครับผมเพิ่มเม็ด gem 1เม็ดส่งกระบองเหล็กไปฟาดมาตรงนี้หลับเลยหรือเปล่า หวดลงมาโอ้โหยังคงมีโล่อมตะไม่ย่อท้ออยู่นะผมมาต่อที่ turn ที่4ครับผมวิชาดาบแสงดาวอะตอมิกคริซึมมาอีกครั้งหนึ่งนะผม ติดบทขยี้ไปอีกเช่นเคยสำหรับเมลซากาด ลูกเตะทอร์นาโดจากเกลวินบอกเลยว่าไม่ได้ขยับอย่างแน่นอน stun กันรัวๆครับผม และส่งคิงออกมาไล่โจมตีเสียงแห่งความหวังมาตรงนี้ พร้อมกับมี กระบองเหล็กหวดมาปึ๊บปั๊บ เนี่ยหวดมาตรงนี้122ล้าน damage จบเกมเป็นที่เรียบร้อยเป็นฝั่งเราที่ชนะไปนะครับผม โอเคครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแล้วเจอกันครับ